สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ P. Rin สิอ่า ชวนพี่น้องมาดื่มกาแฟก่อนออกกำลังกายตอนเช้านะคะ มาฟังกันค่ะว่าอ่าการดื่มกาแฟสำหรับการก่อนออกกำลังกายตอนเช้าประมาณสามสิบนาทีมีประโยชน์จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า P. Rin เฮ็ดเป็นประจำค่ะ นี่ค่ะกาแฟดำ กาแฟดำ <coughs> มันมีประโยชน์ในการอ่า ซอยอ่า ช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานค่ะข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ซอยให้ระบบหมุนเวียนของเลือดเฮาดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ สามอ่า ข้อดีข้อที่สามสำหรับอ่าการดื่ม กาแฟดำก่อนออกกำลังกายสามสิบนาทีก็คือว่า ลดอาการบาดเจ็บหลังจากการออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ ข้อที่สี่เนาะคือ อ่าลดการสูญเสียลดการสูญเสีย มวลกล้ามเนื้อค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับอ่า ไอ้ข้อที่สี่นี่คือคือดีดีสำหรับคนมีอายุจังจังเฮาเนาะจัง P. Rin เนาะค่ะ คือลดสูญอ่าลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อเนาะค่ะเนาะ อ่าดื่มกาแฟดำค่ะก่อนออกกำลังกายตอนเช้าเด้อค่ะเด้อตอนเช้าสามสิบนาทีเด้อค่ะแต่ว่าถ้าไปออกกำลังกายยามแลงห้ามดื่มเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเฮ็ดให้นอนบ่หลับเด้อจ้า อ่าการดื่ม P. Rin สิดื่มเป็นประจำค่ะอ่า ก่อนออกกำลังกายสามสิบนาทีเพราะว่าเฮ็ดให้ P. Rin ออกกำลังกายได้ได้ดนได้ดนขึ้น แล้วก็หลังจาก ออกกำลังกายเสร็จแล้วมันสิเพิ่มการเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่น้องจ๋า แล้วเฮาก็สิ เฮ็ดให้เฮา บ่บ่ค่อยเมื่อยค่ะ แต่ว่า อ่ากาแฟดำก็บ่ได้เหมาะสำหรับทุกคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนก็บ่บ่สมควรที่สิดื่มจ้ะ หรือว่าอ่า ผู้ใดที่เป็นโรคกระเพาะโรคกรดไหลย้อนนะคะหรือว่ามีโรคประจำตัวก็ควรสิ ปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะแต่สำหรับผู้ P. Rin เว้าถึงผู้เพิ่นผู้ผู้มักกินกาแฟดำคือ P. Rin เนาะหรือว่าผู้ใดที่ บ่บ่กินกาแฟค่ะบ่ดื่มกาแฟก็ ดื่มน้ำค่ะน้ำมีประโยชน์มีประโยชน์มากมายค่ะคือกันค่ะ ดื่มน้ำก่อนออกกำลังกายก็ดื่มน้ำหลังออกกำลังกายก็ดื่มน้ำค่ะ P. Rin ก็ดื่มน้ำคือกันค่ะ แต่ว่าก่อนออกกำลังกายสามสิบนาที P. Rin ดื่มกาแฟดำค่ะ ดื่มกาแฟดำเฮ็ดให้เราออกกำลังกาย ได้ยาวนานขึ้นทำให้เราไม่เหนื่อยง่ายในระหว่างการออกกำลังกายค่ะ เราเราสามารถอ่า แล้วก็ ระบบหมุนเวียนเลือดดีขึ้นค่ะ แล้วก็ P. Rin มักข้อที่ว่า อ่า ลดอาการบาดเจ็บหลังหลังออกกำลังกาย มันสิมีอ่าการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อเนาะหลังออกกำลังกาย แต่ว่ากาแฟดำซอยได้ค่ะ มันจะตื่นเช้ามาสิบ่ค่อย ตึงบ่ค่อยปวดปานใดพี่น้องกะข้อดีมันก็ กาแฟดำหรือว่ากาแฟนะคะทุกอย่างมีมีโทษมีประโยชน์เป็นเหรียญเป็นอ่าเหรียญสองด้านเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ดื่มให้มันเหมาะสม มื้อหนึ่งก็บ่ควรดื่มเกินสามร้อยมิลลิกรัมต่อวันหรือว่าบ่ควรดื่มเกินอ่าวันละสองแก้ว เด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็เดี๋ยวไปออกกำลังกายกับ P. Rin กันค่ะ สู้ๆค่ะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ฝาก P. Rin ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะอยู่ดีมีแฮงค่ะสุขุสุขคนค่ะมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกับ P. Rin ค่ะ บ๊ายบาย